มื้อนี้ยายสิมาทำความสะอาดข้างร้านค้าหม่องเก็บของ แล้วก็รู้สึกว่าสกปรกแฮงๆ เพราะว่ายายบ่ได้มาทำความสะอาดโดนแล้ว มื้อนี้ตอนแรกนะยายว่าสิให้ฝนเซาตกซะก่อนเด้ ค่อยสิมาทำความสะอาด แต่ว่าเหลียวเบิ่งได้แล้ว โอ้ย ทนบ่ไหว มันสกปรกแฮงนะ แล้วเทิงพ่อบ้านข้อยลาวก็บ่สบายนำแล้วว่า ยายก็เลยคิดว่าสิบ่ได้ไปไสนะ ก็เลยทำความสะอาดอยู่ข้างบ้านดีกว่ามื้อนี้ แต่ว่าก็บ่แน่ดอกว่ามื้อนี้อาจสิได้พากันไปหาเก็บเห็ดปวกก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้ยายได้ยินเขาเจ้าเว้ากันว่าเห็ดปวกออกแล้วว่าซั่นว่า แล้วยายนี่ก็บ่ทันได้ย่างไปบอกพ่อบ้านเด้ว่าเขาเจ้าเว้ากันว่าเห็ดปวกออก เพราะว่าลาวนอนบ่ทันได้ตื่นอยู่ ก็เลยบ่ทันได้บอกลาว เทิงมื้อคืนนี้ลาวก็นอนไข้เบิดคืน บัดนี้ยายก็เลยบ่ทันอยากไปกวนลาว อยากให้ลาวพักผ่อนซะก่อนนะ แล้วถ้าย่างไปบอกลาวว่าเห็ดปวกออกแล้วจั่งซี้ โอ้ย ลาวลุกขึ้นมาเร็วกว่าเสียงพู้นนี่ แต่ว่ายายก็บ่ทันอยากไปบอกลาวดอกว่าตอนนี้ ทำความสะอาดเรียบร้อยเบิดทุกอย่างพู้นละว่ายายค่อยสิย่างไปบอกลาว เพราะว่าถ้าไปบอกตอนนี้ โอ้ย ยายย้านเจ้าของทำความสะอาดบ่แล้ว เพราะว่าลาวสิคุมไป เทิงเฮ็ดเทิงฟ้าวย้านเจ้าของบ่ได้ไปเก็บเห็ด แล้วถ้าฮู้ว่าเห็ดสิออกเด้อ อู้ย จ้างยายก็บ่เฮ็ดความสะอาดเด้มื้อนี้ แต่ว่าก็เป็นแต่เห็ดเกิดดีๆ เด้ เพราะว่า 2-3 มื้อมานี่อากาศฮ้อนฮ้อน เป็นแต่เห็ดเกิดคือหยังนี่ แล้วฝนนี่ก็บ่ตกมา 2-3 มื้อแล้ว บัดยายก็เลยคิดว่าเห็ดสิออก แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิออกน้อยออกหลายปานใดดอกว่า แล้วเห็ดอันที่ยายเว้าว่ามันสิออกนี่ก็คือเห็ดปวกข้าวดอเด้พี่น้องจ๋า เพราะว่าช่วงนี้หน้านี้คือเห็ดปวกข้าวดอมันออก ปลายฝนต้นหนาวช่วงเห็ดปวกข้าวดอออก บางปีนี่ก็ออกหลายหลาย แต่ว่าบางปีนี่ก็ออกบ่ค่อยหลายปานใด แต่ว่าปีที่แล้วนะออกบ่ค่อยหลายปานใดเด้เห็ดปวกข้าวดอ แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่าสิออกน้อยออกหลาย เพราะว่ายายกับพ่อบ้านก็บ่ทันพากันไปเก็บเบิ่งจักเทื่ออยู่ แล้วก็เพิ่งได้ยินเขาเจ้าเว้ากันมื้อเช้านี่เด้ว่าเห็ดปวกข้าวดอออก บัดนี้ยายกับพ่อบ้านก็บ่ทันพากันไปเบิ่งอยู่ ทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้ว บัดยายก็เลยไปปลุกพ่อบ้านลุก แล้วก็ไปเว้าลาวฟังว่าเห็ดปวกข้าวดอออกแล้ว ฟ้าวลุกเอาลูกชายมากินหญ้า แล้วก็สิฟ้าวไปเก็บเห็ดเบิ่งดูพ่อบ้านข้อยคักบ่หมู่เจ้าว่า ไข้ก็มาคือเก่า คันเว้าเรื่องเก็บเห็ดนี่ อุ้ย มันคักมันแน่พ่อบ้านข้อย บัดนี้ก็ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันว่ายายกับพ่อบ้านสิพากันได้เห็ดบ่มื้อนี้ พี่น้อง พ่อบ้านข้อยลาวพ้อแล้ว ว้าว อีหลีอะ เห็ดปวก นั่นไอ้อัน โอ้ย มันเฒ่าถิ่มหมดแล้วตัวนี้
เฒ่าแล้ว
มาโชว์ก่อน
ปล่อยหม่องนุ่มๆ ล่ะ
หม่องนี้เฒ่าไป อุ้ย คนดอกคนบ่ทันเฒ่าอยู่ เห็ดปวกเฒ่าพี่น้องเอ้ย ตากันบ่คือกันหรอกว่า บางอันก็เฒ่า บางอันก็บ่เฒ่า
ก็ทั้งเฒ่าทั้งบ่เฒ่า
เพราะข้อยอยากได้สุบๆ นี่คือสิงาม
เฒ่ากินตามเฒ่านี่แหละ
<laughs> เอามาอ้างเด้อ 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 คนพี่น้อง นะ เอาใส่
เจอกันเมื่อสาย
<laughs> มันบ่สำบายเลยบ่ได้มาเบิ่ง
กันเมื่อวานนี่พอดี สิว่า
ตานั่นเกิดห่างๆ เนาะ พุ้นน่ะเต็มอยู่ทางพุ้น ดูพี่น้อง นะ เจอกันเมื่อสาย กินคือเก่า เอา เก็บไว้ โอ้ย เสียดายเห็ด เก็บ เอาไว้นำมือนั้นค่อยเป็นตาเบิ่ง เอามือมาใส่กล่องนำเด้อ มือถือเห็ด เออ ค่อยงาม เออ จั่งซี้แหม เอาใส่บ่ เอาใส่ถุง เอาใส่ไป เออ ปาด เจอกันเมื่อสายพี่น้องเอ้ย
ลืมชวนอาเตียนมานำ
เป็นหยัง
หลอดงำดาก
ตาย หลอดงำดาก โอ้ย บ่ประทับใจ
เพื่อสุบลูกติกินเอางามเนาะ
มื้อวานนี่สิพอดีอยู่เด้ จะว่าบ่ นี่สิซ้ำดอกนี่ โอ้ย ดอกงามๆ มันเฮ็ดมุ่นเนาะพ่อเอ้ย งามกว่าหมู่เด้ดอกนี่
เออ
พุ่น เก็บ ดอกงามกว่าหมู่ พ่อใหญ่วีเฮ็ดสีกวกพุ่นน่ะ
จนว่าเหง้ามันสิขาดแล้วเนาะพวกนี้
จะเสียดายเนาะ